สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วน ช่องการถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบกับเซ็นทรัลโคลสแชมป์ออสเตรเลียถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sport นะครับ การแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบลีกสตาร์ทนัดสอง ประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทย วิสเซลโกเบญี่ปุ่นคาวาซากิฟอนตาเร่ญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสญี่ปุ่นฮุนซันฮุนได เอฟ ซี จากเกาหลีใต้โปฮังสตีลเลอร์จากเกาหลีใต้กวางจู เอฟ ซี จากเกาหลีใต้เซ็นทรัลโคลสมารินอสจากออสเตรเลีย และยะโฮดารุทักซิมจากมาเลเซีย บุรีรัมย์ของเรานะครับทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบกับเซ็นทรัลโคลสมารินอสยอดทีมแข่งแชมป์ลีกออสเตรเลียในวันอังคารที่หนึ่งตุลาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาณสนามเซ็นทรัลโคสต์สเตเดียมประเทศออสเตรเลียถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport นะครับ ด่วนกัปตันช้างโพสต์ข้อความเปิดใจจ่อสั่งลาทีมชาติไทย ลาก่อนกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วนะครับแข้งจอมเก๋าทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความเปิดใจหลังเสร็จสิ้นภารกิจศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ที่อุซเบกิสถาน โดยการช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นครั้งที่สี่ติดต่อกันบนเวทีโลกกฤษดาวงแก้วนะครับแข้งเก๋าในวัย สามสิบหก ปีเตรียมอำลาการรับใช้ทีมชาติไทยหลังเกือบช่วยทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลโลกได้เป็นครั้งแรกแต่ปลดล็อกไม่สำเร็จซึ่งไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สี่ สมัยติดต่อกันปี สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบเอ็ด และปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนะครับกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วพบกับความเปิดใจก่อนสั่งลาทีมชาติไทยโดยระบุว่าการเดินทางของเด็กๆคนหนึ่งที่ค่อยๆเติบโตมีรอยยิ้มมีคราบน้ำตามีเหนื่อยมีท้อแท้ แต่เด็กคนนั้นกำลังเติบโตกับทุกเรื่องราวที่ผ่านมา ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวญาติพี่น้องของผมและ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและคนบ้านโป่งราชบุรีและพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ชื่นชอบในตัวผมและผลงานในสนาม พวกคุณทุกคนคือคนสำคัญในตัวผมทำให้ผมมีกำลังใจทุกครั้งในการลงเล่นและต่อสู้เพื่อชาติไทยของเราแพ้ชนะทุกคนก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดพวกคุณคือทุกคนคือส่วนสำคัญต่อทีมชาติไทยเหมือนกันเสียสละเวลาส่งเสียงเชียร์ในสนามตลอดขอบคุณพี่ป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจและสร้างฟุตซอลไทยมาอย่างยาวนานขอขอบคุณสโมสรชลบุรีบลูเวฟที่ให้โอกาสผมได้เล่น ลีกจนมีรายชื่อเข้าสู่ทีมชาติไทยเป็นความฝันสูงสุดของเด็กคนหนึ่ง ขอบคุณโค้ชทุกๆคนและทีมงานทุกๆคนทุกๆท่านขอบคุณพวกพี่รุ่นพี่เก่าๆทุกๆคน คนที่บุกเบิกฟุตซอลไทยมาจนถึงรุ่นผมและน้องๆและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวผมขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ช่วยกันสู้ขอบคุณรองเท้าแพนฟุตซอลไทยแลนด์ที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดตั้งแต่ผมเริ่มเล่นฟุตซอลผมทำผิดพลาดอะไรไปทำตัวไม่น่ารักบ้างผมขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับแท็กภาคภูมิใจทุกครั้งที่สวมเสื้อทีมชาติไทยลงสนาม ด่วน หมดความอดทนก้องห้วยไร่ประกาศเลิกเป็นแฟนบอลแมนยูเปิดชื่อทีมใหม่ที่จะเชียร์ด้วย ก้องห้วยไร่นะครับหรืออัครเดชยอดจำปานักร้องชื่อดังขวัญใจชาวไทยประกาศเลิกเป็นแฟนบอลไปแสดงแมนเชสเตอร์ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเอริกเทนฮากเพิ่งพาทีมพ่ายคาบ้านให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยก้องห้วยไร่โพสต์ข้อความระบุว่าบันทึกไว้ในความทรงจำและช่วงชีวิตวันที่ สามสิบ กันยายนผมนายอัครเดชยอดจำปาเลิกเป็นแฟนฟุตบอลทีมแมนยูแบบเด็ดขาดหลังจากนี้ผมคือแฟนบอลเชลซีไม่ได้ชอบแต่เพื่อนในกลุ่มเยอะดีจึงเรียนมาเพื่อทราบ โดนสลับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ก้องห้วยไร่นะครับเชียร์อยู่นั้นก็เพิ่งแพ้คาบ้านต่อท็อตแนมสเปอร์มา สามศูนย์ ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านของตัวเองในลีกสองนัดติดต่อกันหลังจากก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลสามประตูต่อศูนย์นะครับ ด่วนเวียดนามโดนเบียดตกรอบสรุป สิบห้า ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย ได้ทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เป็นที่ลงแล้ว โดยแชมป์กลุ่มนะครับ สิบ ทีมมีอย่างนี้แชมป์กลุ่ม A ซีเรียแชมป์กลุ่ม B อุซเบกิสถานแชมป์กลุ่ม C เกาหลีใต้แชมป์กลุ่ม D ซาอุดิอาระเบียแชมป์กลุ่ม E เกาหลีเหนือแชมป์กลุ่ม F อินโดนีเซียแชมป์กลุ่ม G อิหร่านแชมป์กลุ่ม H อิรักแชมป์กลุ่ม I ญี่ปุ่นและแชมป์กลุ่ม J กาตาร์ และอันดับสองที่ดีที่สุดห้าทีมประกอบไปด้วยอันดับที่หนึ่งเยเมนอันดับที่สอง คีร์กีซสถานอันดับที่สามออสเตรเลียอันดับที่สี่ไทยแลนด์และอันดับที่ห้าจอร์แดนส่วนเวียดนามโดนเบียดหล่นไปอยู่อันดับที่หกนะฮะตกรอบไปอย่างน่าเสียดายและอีกหนึ่งทีมคือเจ้าภาพจีนนะครับโอ้โหบ่ได้ไปน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เวียดนามครับได้แต่แนม เราปิดท้ายกันที่จูดซุนซับเบลนะครับได้ลงเล่นสี่นาทีสุดท้ายให้กับคอร์โดบาเกมล่าสุดนะครับ คอร์โดบาเปิดรังอัดเรซิ่งเดอะฟอร์รอลสามประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลลีกาสองลีกรองของสเปน แมตช์เดย์ที่เจ็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เกมนี้เจ้าถิ่นคอร์โดบาได้สามประตูจากอิสมารุยส์ในนาทีที่สี่สิบสามอันโตนิโอคาซักส์ในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดและอาเรียนส์ลาเปนยาในนาทีที่แปดสิบสี่ส่วนทีมเยือนรัสซิ่งได้ประตูตีเคแท็กจาก อาเนโก จาริจิในนาทีที่สี่สิบเจ็ด ทำให้กอร์โดบาแข่งเจ็ดเกมชนะสองเสมอสองแพ้สามมีแปดคะแนนขึ้นมารั้งอันดับที่สิบหกของตารางคะแนนจากทั้งหมดยี่สิบสองทีมอันดับสิบเก้าถึงยี่สิบสองตกชั้นส่วนทางด้านจูดซุนซับเบลนะครับหัวหอกลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัยยี่สิบปีมีชื่อเป็นตัวสำรองก่อนถูกส่งลงสนามในนาทีที่แปดสิบหกหรือช่วงสี่นาทีสุดท้ายของเกมโดยเจ้าตัวมีโอกาสยิงทั้งหมดหนึ่งครั้งและสัมผัสบอลสี่ครั้งนะครับ นี่คือสุดข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สามสิบกันยายนนะครับ